เวลากิ๊กใช้แล้วตื่นนอนมาแล้วหน้ากิ๊กใสเนี่ยกิ๊กรู้สึกชุ่มชื้นมากกิ๊กรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเรานอนแล้วมีแตงกวามาโปะหน้าอย่างที่พี่ปุ๊พูดเลยอะค่ะ
อื ม กิ๊กรู้ไหมคะตัวนี้นะเขามีสารสกัดจากแตงกวาค่ะเขาให้ความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวอีกด้วย
อืม อ๋อไม่น่าล่ะกิ๊กลืมบอกไปว่าเวลากิ๊กใช้แล้วตื่นนอนมาแล้วหน้ากิ๊กใสเนี่ยกิ๊กรู้สึกชุ่มชื้นมากกิ๊กมาวันนี้ที่พูดมาทั้งหมดนะพี่ปุ๊ไม่มีเลยหรอกค่ะเพราะว่าของกิ๊กมันหมดแล้วกิ๊กก็ไม่รู้พี่ปุ๊ว่าจะให้โปรโมชั่นอะไรพิเศษพิเศษกับกิ๊กบ้างคะวันนี้
พี่เตรียมไว้ให้แล้วค่ะสำหรับน้องกิ๊กนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจนะ ถ้าซื้อตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ รับเพิ่มทันที หนึ่ง หลอดค่ะ ชินนะ Purifying Facial Foam ค่ะ
พี่ปุ๊คะแล้วอย่างนี้ลูกค้าจะสั่งซื้อได้จากที่ไหนได้บ้างคะเนี่ย
อ๋อ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท ชินนะ เทรดดิ้ง นะคะ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือว่าที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ